น้องย่าของเราคือคิมกับย่าเนี่ย คิมกับย่าเนี่ยคือเกิดเดือนมีนาคมอ่ะคุณช่วยเซ็นคุณช่วยเซ็นในน้องมิ้นท์ชลิดาค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่มิ้น
สวัสดีค่ะ โอ้สดใสมาก
โอ้โห สดใสจริงคือมาแข่งกับพิธีกรเลยนะใส่ชุดเนี่ย
นั่นน่ะสิ อุ๊ย สีเราก็ได้อยู่นะมิ้น
มาเซลนะฮะ
อ่ะให้ปากกามิ้นไปเซ็นเดือนเมษามิ้นอยู่ไหนมิ้นอยู่ไหน
ปากกามี
มีนาแล้วก็เมษาจ้า นี่
สำหรับคนต่อไปฮะ
ต่อไปค่ะ
เป็นหนุ่มฮอตสายนักบาสนะฮะ
ใช่
คนที่เกิดเดือนพฤษภาคมครับ เพื่อนคณิน ขอเสียงหน่อยเร็ว อ้าวกัปตันทีม
เพื่อนคณินเชิญเลยอ่ะเดี๋ยวให้คิมกับย่ามานั่งตรงนี้ก่อนก็ได้ค่ะอ่ะ
เราสาวมานั่งเชิญนั่งได้เลยครับนี่ครับผม
น้องคิมนั่งเบอร์หนึ่งเลยฮัลโหล
นะฮะ
อ่ะน้องคิมนั่งเบอร์หนึ่งเลย แล้วก็ตามด้วยน้องย่านะคะ แล้วก็น้องเพื่อนเซ็นลายเซ็นได้เลยค่ะ
เพื่อนฮะปากกาเซ็นให้หน่อยฮะ ครับผม
คุณอย่าเซ็นหน้าคุณหมากนะ คุณ
<laughs> ต่อไปฮะเป็นสาวหวานนะครับผม
เซ็นไม่ได้ค่ะ
น้องพรีมรณิดา
ต่อไป
ขอเสียงหน่อยเร็ว
น้องพรีมน้องพรีมเชิญเลยอ่ะพี่ให้เซ็น น้องพี่หาตัวเองเร็วเราอยู่ไหนนะ เราอยู่โน่น
ต้องขึ้นไปเซ็นข้างบนนะฮะ
ต่อไป อุ๊ย น้องจะปีนขึ้นไปยังไงเซ็นข้างล่างก็ได้
เซ็นข้างล่างไหม เซ็นข้างล่างก็ได้นะ
เซ็นหน้าอีหน้าไม่ได้ลูก
<laughs> คนต่อไป
ใครคะ
พระเอกหน้าตี
อุ๊ยใครอ่ะ
เอ้ย ขอเชิญเจมมา โอ้โหมาเขามาแบบคือวันนี้ทุกคนแต่งตัวแบบ
สวัสดีค่ะคุณเจมา
พาสเทล สวัสดีครับคุณเจมส์
คุณเจมส์คุณเกิดเดือนกรกฎาคุณหารูปภาพของตัวเองเร็ว
ฮะ เราไปเซ็นฮะ เซ็น <laughs> ไปกลับเลยครับผม
ต่อไป
น้องพี่
น้องสาวคนสวยของบูมเองนะคะน้องพายรินรดาค่ะ สวัสดีนะคะน้องพา
สวัสดีครับน้องพาย
ย นี่น้องพาย
โอ้ น่ารักมาก
พี่บูมให้เซ็นเลยให้เซ็นลายเซ็น
ครับผม
นี่น้องเจมนั่งน้องเจมจะนั่งเก้าอี้หรือจะนั่งในใจพี่จ๊ะ
ต่อ โอ้ย เอ้ยในใจพี่อุ้ยพี่บูมวันนี้เราฮอตนะ
โอ๊ยไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว
เราฮอตมากนะวันนี้เราฮอตมากนะต่อไปพี่คนนี้อาจจะมีหลายคนที่รอคอย
ต่อไป ขอถามดีกว่า คนต่อไปใครจะขึ้นมานะ เรียกเขาขึ้นมาหน่อยสิ เรียกเขาขึ้นมาหน่อยสิเร็วๆคิม เชิญค่ะคุณว่าที่ ใครอะ
มาที่ฮะ
โอ๊ยญาญ่ารู้สึก เรารู้สึกหมั่นไส้ไหม
พี่บูม
ไม่หมั่นไส้น่ารักชอบ
พี่บูม
เพราะว่าเราก็จะยังไงต่อไปหรือเปล่า
คือผมเขินมากเลยช็อตเมื่อกี้ผมเขินมากเลย
อ่ะคุณหมาก คุณหมากเดี๋ยวให้คุณเซ็นเดี๋ยวให้คุณเซ็นหน่อย
เซ็นให้หน่อยฮะ backdrop ครับผม เดี๋ยวค่อยพูดเดี๋ยวค่อยพูด
อ่ะเขาเรียกคุณว่าว่าที่ให้เชิญขึ้นมาแล้วคุณจะมีอะไรอยากพูดกับเขาไหมคะ
ผมขอเก้าอี้มานั่งตรงนี้นะ
โอ้โห
โอ้ย
เออแล้วป้ายน้องคิมนะเขาไม่เปิดไฟเหรอครับหรือว่ายังไง
ลืมใส่แบต
ลืมเปิดไฟเหรอหรืออะไรป้ายนั้นน่ะ
มันเป็นระบบเรืองแสงมา มันเป็นระบบเรืองแสงมันต้องรอมืดก่อน อ่ะเดินหายไปแล้วมากไปไหนแล้ว
อ่ะคนต่อไป คนต่อไปฮะ
ใครคะ
หนุ่มพระเอกมาแรงตอนนี้นะฮะ
ค่ะ
เกิดเดือนกันยายน น้อง Ponณวัสน์ ว้าวขึ้นมาเลยครับผม
สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะน้องพลสุดหล่อเนี่ยน้องพลเติมแบบเขาเรียกว่ากำลังนะคะเมื่อกี้แอบกินข้าว
ก็เลยไม่ได้สัมภาษณ์กัน
คือ ไปกวนน้องด้วยเพราะว่าจริงๆอะอยากแบกน้องไง
แล้วเราอยากกวนน้องเขาไหม
อยากกวนใจมากกว่า
แต่ตอนนี้ให้น้องไปเซ็น backdrop ก่อนดีกว่าครับครับผมแล้ว
อ่ะระหว่างที่น้องพลเซ็นนะคะอีกหนึ่งสาวสวยดีกว่าปีหน้าจะมีละครถึง2เรื่องด้วยกันนะคะเชิญเลยดีกว่าน้องน้ำตาลค่ะ น้ำตาลนี่ก็คือเกิดเดือนตุลาคม นี่เชิญเลยนะคะสาวเหนือของเราอ่ะให้น้องน้ำตาลเซ็น
สวัสดีครับ เซ็น backdrop
หนูอยู่ไหนนะ
เดี๋ยวมานั่งนี่เลยฮะ
น้องริววชิรวิชญ์นะคะ
เอ้ ย
โอ้โหหล่อจังเลยอ่ะ เดี๋ยวให้น้องริว
เดี๋ยวน้องริวไปเซ็นชื่อที่
เซ็นก่อน
backdrop ก่อน
น้องริวอยู่ทางโน้นมะนั่น
ต้องเซ็นครับเขาเซ็นกันทุกคนเลยฮะ ครับผมต่อไปพี่บูมคนต่อไปอ่ะผมให้พี่คนต่อไปให้เขาถามไหมเขาเรียกปะ
คนต่อไปเมื่อกี้ โอ้ยเขาจะเรียกไหมนะคิมเมื่อกี้คิมเชิญเพื่อนมาแล้วใช่ไหมเพื่อนสนิทคนต่อไปคนสุดท้ายแล้วอ่ะย่า
เขาจะเรียกเปล่าวะ
เขาเป็นใครอ่ะ
เขาคือใครย่า
พี่แบร์ โอ้พี่แบร์สวัสดีนะคะ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวให้พี่แบร์เซ็นหน่อยนะคะนั่นหนูอยู่นู่นนะคะ
เซ็นชื่อ
นี่นะคะคือดาราของเราในวันนี้
ครับผมจริงๆอ่ะผมว่านะการจัดเก้าอี้ที่มันดูห่างกันแบบนี้มันก็ ขาดความจิ้นไปหน่อยนะ
จริงๆแล้ว
ใช่ไหม แต่ว่ามันคือการที่เรานั่งกันตามเดือนนะฮะเราต้องทำใจกันนิดนึงนะฮะขอเสียงกรี๊ดนิดนึงได้ไหมขอเสียงกรี๊ดหน่อย
ใช่
เออ
แล้วก็ ตอนนี้นี่คุณมาคุณไปทักเขาเปิดไฟเลย
ทำไมนะเขาเปิดไฟแล้วเหรอ
เขาเปิดไฟแล้วคิมเขาเปิดไฟให้หนูแล้วนะ ไม่เป็นระบบเรืองแสงแล้วนะคะ
อ่า
อ่ะตอนนี้นะคะก็อยากจะทักทายทุกๆคนเลยนะคะ ทั้ง 12 คนในวันนี้นะคะ ทั้ง 12 เดือนนะคะ กับการแจกลายเซ็นปฏิทินนะคะ 2566 นะคะของทางช่อง
66 ครับผม
3 ของเราห่างหายกันไปนานเหลือเกินนะคะ แล้วก็ทุกๆคนนะคะที่ดูอยู่ในไลฟ์กันด้วยนะคะ ขอเสียงทุกคนหน่อยค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้อบอุ่นน่ารักแน่นอน
อบอุ่นมากจริงๆครับ คือเราอบอุ่นกันมากเพราะว่า 12 คนเนี่ยนานๆจะได้มานั่งกันแบบนี้ แล้วก็เป็นแบบกิจกรรมที่มาให้แฟนๆได้พบเจอกันแบบนี้นะครับผม โอ้โห
ใช่ค่ะ
สุดยอดมาก
ซึ่งเอาล่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ ระหว่างการไลฟ์นะคะเราพยายามจะให้เสร็จสิ้นนะคะ
ครับ
ภายในเวลาบ่าย 3 โมง
บ่าย 3 โมงเพราะว่าคุณ
ไปกองละครต่อ
ไป <laughs> คือคุณงานรัดตัวมากเลยครับ
อ่ะ
คุณบูม
เดี๋ยวเราจะมาทักทายให้ทุกคนเนี่ยได้พูดคุยกับแฟนคลับนะคะ ผ่านทางไลฟ์เลยนะคะแล้วก็
ไลฟ์ แล้วก็อยู่ที่ นี่ด้วยครับผม
อยู่ที่นี่ด้วยเอาใครก่อนดี เอาเดือนอะไรก่อนดีอะ
คุณอยู่ฝั่งนู้นผมอยู่ฝั่งนี้ไหมหรือว่าไง
ไล่มาทีละนิด
ใช่
จนมาตรงกลาง
ใช่ครับผม
โอเค
อ่ะ เราเริ่มจากฝั่งนี้ก่อนดีกว่า
อ่ะหนุ่มหล่อก่อนเลยเดือนธันวาค้ม
ให คุณแบร์ก่อนดีกว่า ขอเสียงให้แบร์รี่หน่อยครับผม อ่ะ
สวัสดีครับทุกคนครับ สวัสดี พี่น้อง ทุกคน <laughs> ไม่จะพูดอะไรดีก็ขอบคุณมากครับอุตส่าห์มารอกันนะครับ ก็หวังว่าทุกคนนะจะได้ชื่นชมศิลปินที่ทุกคนชื่นชอบ
คุณแบร์คุณมีคุณพี่เขาอะมารอคุณอะบ้านอยู่ลาดพร้าว101แล้วก็อยู่ตรงในเมืองทางฝั่งโทนนู้นนะเขามาที่เนี่ยตั้งแต่ตี
โอ้โห ครับ
5เพราะเขากลัวเขาจะไม่ได้คิว
โอ้คนไหนครับ
แล้วเขาบอกว่าอยู่ไหนนะ
ยกมือให้ดูหน่อยฮะ
แม่อยู่ไหนนะ
ขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
นี่แม่ มาตั้งแต่ตี 5คุณเขาอยากจะมาเจอคุณมาก แต่เขาถือป้ายคุณย่านะ
<laughs>
งง บอกว่ามารอเจอณเดชน์แต่ถือป้ายญาญ่า
เออ
อ่ะให้ณเดชน์เนี่ยอัปเดตหน่อยดีกว่าว่าปีหน้าแฟนๆเนี่ยจะได้มาติดตามเราได้แบบทางช่อง 3 มีผลงานอะไรบ้าง
โอ้โห ปีหน้านี่ จริงๆแล้วมีละครหลายเรื่องเลยนะฮะ
ค่ะ
หลายเรื่องเลยแล้วก็ เชื่อว่าปีหน้าเนี่ยช่อง 3 จะมีละครแบบเรียกว่า หลายรูปแบบ
อ่า
มีทั้งดราม่ามีทั้งละครแบบ comedy มีทั้งแอคชั่นมีทั้งหลายๆอย่างก็
ค่ะ
ยังไงก็อย่าลืมนะครับผม เปิดช่อง 3 นะครับผมเปิดทั้งวันเลยนะฮะช่อง 3 กด 33 นะครับ ถ้าแบบว่าอยากดูผ่านมือถือก็กด3 plus นะฮะ
อ่า
ขายของขายของ
ขายของขายของขายดีมากจริงอ่ะวันนี้เดี๋ยวค่อยมาให้คุณแบร์อวยพรไปทาง
ครับผม
ฝั่งนู้นนะฮะ
คุณคิมหน่อยไปทางคุณคิมหน่อย
คุณคิมครับ
ครับ
คุณคิมครับ พักการลายเซ็นแป๊บนึงนะฮะ เรามานั่งคุยกันหน่อยฮะ กล่าวสวัสดีแฟนๆหน่อยฮะ
สวัสดีค่ะทุกคน
ครับ
ก็ชื่นใจจริงเลยค่ะที่ได้เจอทุกคนวันนี้
แล้วเรามีอัปเดตผลงานอะไรให้เขาฟังให้หน่อย
อ๋อ ตอนนี้รอ on air นะคะ เรื่องหมอหลวงกับพี่โอนะคะ
อุ๊ย
ค่ะ
แล้วก็มีเรื่องสืบลับหมอระบาดกับใครก็ไม่รู้
กับ
กับใครกับใคร
คนสุดนู้นคนสุดนู้น
คุณณเดชน์
ใช่แล้วค่ะ ก็กำลังถ่ายทำอยู่ค่ะ น่าจะได้ชมกันปีนี้แหละค่ะ
ค่ะ ก็ส่วนใหญ่ละครที่คุณเล่นก็คือเป็นอะไรหมอหมอหมดเลยเนาะ
ปี ใช่
ใช่ งงเหมือนกัน
ใช่ไหม งงเหมือนกัน
ไม่ไอไม่ได้เป็นหมอนะ
เป็นผู้ป่วย
แฟนหมอ
เป็นแฟนหมอ
อุ๊ย
โอเคไม่เอา
ตายแล้ว
คือเราอยู่กันไม่ได้นะพี่บูม
เนาะ
ถ้าเขาจะขนาดนี้กันอ่ะ
คุณคิมคุณมีแผนไปแบบว่าเขาดาวที่ไหนไหมคะ ขอไปด้วยได้ไหม
เอา เอาจริงๆไม่อยู่
อยู่บ้านเหรอ
ใช่ค่ะ
เฮ้ย
อยู่ครอบครัว
เขาอาจจะรอทีเดียวหรือเปล่าพี่บูม
ใช่ยังไม่แน่ใจเลยอะค่ะ ยังตกลงกันไม่ได้เลยว่าจะอยู่ที่ไหน
ขอโทษนะดิฉันน่ะถามคุณคุณไปตอบคนนู้นทำไมอะว่าแบบ ยังตกลงกันไม่ได้เลยนะว่าไปที่ไหนอะอย่างเงี้ยคิม
เราก็คนคนเดียวกันป้า
คุณ แป๊บนึงนะ คุณหมากคุณมีอะไรจะโต้แย้งหรืออะไรไหมฮะ
ย่า
ก็ยังคิดไม่ออกจริงครับ
ปรามเพื่อนหน่อยนะเพื่อนแบบว่า
หายไปแล้ว
เขาเรียกว่า ตอนนี้อะไรก็หายใจเข้าเป็นสีชมพูออกเป็นสีชมพู
เพื่อนชินแล้วแหละเนาะ
เพื่อนชินแล้วใช่ไหมหวานเขาหวานอย่างนี้ปกติเลยไหมคะย่า
ปกติค่ะ
นี่หวานปกติเลย ขนลุกจริงคิมเดี๋ยวรอติดตามผลงานคิมได้นะคะปีหน้า 2566 เนาะ2เรื่องหมอหลวงนี่น่าจะได้ดูก่อน
ใช่ค่ะ
เพราะว่าเป็นละครที่ตลกมากเพราะว่าไปเยี่ยมกองตั้งหลายรอบ
ค่ะ
สนุกมากกองนี้คือแบบว่าหันษามีคุณฟลอยคุณแพทณปภา
ใช
คุณมาริโอ
่
เยอะอะ
เยอะมากค่ะ ก็จริงๆก็มีจากเรื่องทองเอกหมอยาท่าฉลงบ้าง แล้วก็มีนักแสดงใหม่ๆมาอีกตึมเลยค่ะ ใช่
ก็รอติดตามได้นะคะโอเค
พี่บูมพี่บูมตอนนี้เราลืมฝากแฮชแท็กของงานวันนี้ไป
ครับ ยังไงคะ
ถ้าใครถ่ายรูปถ่ายอะไรไปก็ลงโซเชียลก็แฮชแท็กปฏิทินช่อง 3 ปี 2566 เลยนะคร
ขอับคุณนะคะอย่าลืมแฮชแท็กกันด้วยนะคะ
บ ขอบคุณครับอ่ะต่อมาที่
เชิญ
หนุ่
พฤศจิกาน้องริวน้องริวน้องริวกิ้วน้องริวกิ้วของเจ้
มคนนี้ น้องริว น้องริว
ครับพี่แค่นี้ผมก็เซ็นไม่ทันแล้วครับ
เอ้ย อะไร
พี่ดู
อะไรนะ
นะ
ดิกองอยู่ข้างหน้าริวเนี่ย
ไม่
เดี๋ยวก่อนนะคุณณเดชน์มองแล้วเมื่อไหร่จะเสร็จ
เมื่อไหร่จะเสร็จคุณ
ให้เซ็นก่อน3 เล่มให้เซ็นก่อน3เล่ม
แต่ว่ากดดันมากเลย โอเค
คุณแบร์จะได้เซ็น
ได้พี่พูดมาเลยเดี๋ยวผมตอบพี่ได้
คือนี่
โอ้โหก็คุณเล่นเขียนช้ามากเลยอะคุณริวอ่ะ คุณริวปีหน้าแฟนๆจะได้ติดตามคุณได้ยังไงบ้าง
ก็จะมีละคร3เรื่องครับผม
3 เรื่อง
เดี๋ยวผมถือให้เดี๋ยวผมถือให้เดี๋ยวผมถือให้
เรื่องแรกก็คือเลือดเจ้าพระยาครับที่จะออนตอนประมาณต้นปีครับผมแล้วก็ถ่ายกับพี่บูมด้วยเหมือนกัน
ครับ
แล้วก็มีมาตาลดากับอุบัติรักเกาะสวรรค์ครับ
อุบัติรักเกาะสวรรค์เล่นกับใครนะ
พี่ยูโดครับ
อ๋อโอเคครับผม
3เรื่องครับฝากด้วยครับทุกคน
ก็ติดตามได้
ติดตามได้ครับผม
แล้วปีใหม่ได้ไปเขาน์ดาวน์อะไรที่ไหนยังไงไหม
คิดอยู่ครับว่าจะไปไหนดี พี่บูมไปไหนครับ
อุ้ยกลัวไม่กล้าไปด้วยเลย
อุ้ยเขาชวนคุณหรือเปล่าไม่เขาชวนคุณหรือเปล่าเนี่ย
เคยเอ้ย เป็นเหมือนแม่
เป็นแม่ลูกเหรอ
ไปรับลูก
อ๋อโอเค
ใช่ใช่
ใช่ก็คือในส่วนของการช่วยเหลือใด
ไงก็ฝากติดตามผลงานของน้องริวด้วยนะฮะเพราะในผลงานเนี่ยจะมีทั้งพี่บูมแล้วก็มีทั้งผมด้วย
ๆใช่แล้ว ถูกใครที่เป็นแฟนคลับริวก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ครับผม
ครับ
ต่อมา
เราก็คือเดินแคทวอล์กตรงนี้ก็คือดีเหมือนกันเพราะว่าได้ผ่านพัดลมไปผ่านพัดลมมาน้องย่า น้องย่าค่ะ
ค่ะพี่บูม
นี่หลายคนติดเดี๋ยวแหมเสียงอันนี้ก็คือ
ว่าไงคะ
เป็น เริ่มได้เป็นโทนเดียวกันกับพี่แบร์เมื่อกี้แล้วนะ เมื่อกี้คือจะบอกว่าที่ผ่าน มา ละครเขา
ครับ
สืบสวนสอบสวน คือแบบแฟนคลับให้ feedback ดีมากชอบมาก
อ๋อลายกินนารี
ใช่ลายกินนารีคือแบบดีมากเลยแล้วในส่วนของปีหน้าล่ะปีหน้า
ปีหน้าค่ะมี จนกว่าจะได้รักกัน
จน
ค่ะ
ครับ
กับว่าที่คุณคนนี้ค่ะ
อุ๊ยอุ๊ยแต่เรียกว่านะเขาสลับคู่กันไปสลับคู่กันมาเนอะในละครเนี่ย
คือ คู่นี้คือสลับคู่กันใช่ไหม
เออ เออ
แล้วเวลาอยู่ในกองอ่ะเล่นของคุณคนคู่เนี้ยเขามีแบบบ่นคิดถึงกันไหมว่าอุ้ยอยากกลับบ้านแล้วอ่ะไม่ไหวแล้วอ่ะย่า มีไหม
เฮ้ย
ให้เมาส์
เดี๋ยวก่อนนะคำว่าเฮ้ยเมื่อกี้คือมันเหมือนเป็นคำตอบทุกอย่างแล้วนะ
ให้เมาส์เลย
ว่า
ว่าแบบ
<laughs> เมาเลยว่าเป็นยังไง
ไม่ตั้งใจทำงานใจเนี่ยอยู่บ้านแล้วใช่ไหมย่า
โอ้ยไม่หรอกคิมก็มาบ่อยอยู่
โอ้ย
เฮ้ยคิมเพื่อนร้ายไหม
ได้แต่ว่าพี่แบร์เนี่ยคะไม่มาพี่แบร์เดี๋ยวก่อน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  ขอเมาส์ฝั่งโน้นด้วย พี่แบร์นี่ก็คือไม่เคยวางโทรศัพท์เลยนะคะ คุยกับใคร
คุยกับใครอุ๊ย
คุยกับพี่
อุ๊ย เดี๋ยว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 
คุยกับใคร
อุ๊ยบ้านแตกวะเนี่ย
อุ๊ย คุยกับใคร nadech คุยกับใคร
อุ๊ย
โชคดีนะโต๊ะมันยาวขนาดเนี้ย
เออ
โอ้ย วันนี้เป็นวัน
ไอ้งั้นย่าขอเมาส์ต่อได้ไหม
ยังไงยังไงไหนเล่าย่าพี่ต้องลากเก้าอี้มานั่งเลยไหมอะเล่าสิ
ได้ ก็ น่าจะคิดถึงกันมาก
เพราะว่าพี่แบร์ก็เล่าให้ฟังว่าคิมอ่ะจะเรียกพี่แบร์ว่าพี่หมาก
หรอ
เฮ้ย ขนาดนั้นเลยเหรอ
แล้วบางทีพี่หมากก็จะเรียกทุกคนอ่ะว่าคิม
หรอ
เหมือนแบบอยู่ในใจตลอดเวลา
เฮ้ยคุณ
มีการ
เดี๋ยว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 พี่บูมผมขอถามเขาก่อนว่าจะมีอะไรแก้ตัวแก้ต่างไหม
อะไรครับ
เรียกกันผิดตลอดเวลาด้วยเหรอคุณหมากคุณเรียกญาญ่าคุณเรียกญาญ่าอุรัสยาว่าคิมคิม
มันติดอ่ะมันติดแล้วมันก็
ติดอะไรติดอะไร
มันเรียกทุกวันไงครับบางทีผมก็แบบเรียกคนอื่นว่าบีอะไรอย่างเงี้ย เออมันติด
อ่าเรียกย่า
พี่แบร์ก็บอกว่าคิมก็เรียกพี่แบร์ว่า
บีบี
มันยังไม่ได้ทันออกมาว่าพี่หมากอย่างนี้มันแค่แบบพี่หมากแล้วก็เอ้ย แค่นี้
หรออุ้ยตายแล้วแล้วคิมแล้วย่าล่ะย่า
มี
พี่แบร์ล่ะฝั่งพี่แบร์อ่ะเขาคุยโทรศัพท์อ่ะ
เรียกผิดบ้างไหม
แย่ง <laughs> แย่งไมค์กันแล้วแล้วพี่แบร์ล่ะเขาคุยโทรศัพท์อ่ะวันหนึ่ง
คุยโทรศัพท์แล้วก็ถามทีไรว่าคุยกับใครก็คือบอกว่าคุยกับย่า ตลอดเวลา
เออ เขางานยุ่งเขาไม่ค่อยได้เจอกันไงใช่ไหมเขาก็เลยต้องคุยกัน ใช่ไหม
ใช่ใช่
วิดีโอคอลไหมวิดีโอคอลไหม
วิดีโอด้วยค่ะ
ตลอดเวลาเลยเหรอ
นี่ก็อยู่กับพี่หมากคิมก็อยู่กับพี่แบร์อย่างเงี้ยแล้วก็คุยกัน
อ๋อก็เลย อ่า
เออย่า ไม่ทำงานทำการเหรอลูก
ผู้จัดก็ปวดหัว
ผู้จัดปวดหัวแล้วนะผู้จัดปวดหัวแล้วนะ
รับกำลังใจไง
รับกำลังใจ
พี่บูมครับเราอยากมีกำลังใจแบบนี้กันบ้างเลยอะพี่
ยูโดนี่มันเป็นวันแห่งความรักหรือเปล่า
ฮะ นั่นน่ะสิพี่
งงไปหมด
นี่เราปีใหม่หรือว่าวาเลนไทน์ครับพี่
นั่นน่ะสิเฮ้ยเมื่อกี้ถามย่าลืมเรื่องผลงานไปเลย
เออ
ก็จะมี ละครให้ติดตามเล่นกับคุณหมากเนาะ
มีอะไรอีกไหมครับ
แล้ว เขาดาวปีนี้ล่ะ คิม ทิ้งไมค์เพื่อนเลยนะ ใช่ย่าเป็นอย่างนั้นแหละยัง เขาดาวที่ไหน
เออ
ไม่บอก
อุ๊ยแสดงว่าเขามี plan กันเรียบร้อยแล้ว
ไปกับ
ไปกับใครครับ
ครอบครัวใช่ไหม
ไม่บอก
ไม่บอกเป็นความลับที่อยู่ในใจ
ไม่บอก
เปล่าค่ะไปกับครอบครัว
ไปกับครอบครัว
เรามาถามฝั่งนี้กันหน่อยดีกว่าว่าเขามี plan หรือเปล่านะ ณเดชน์ฮะ เขาดาวที่ไหนครับ
อยู่เนี่ยครับอยู่ประเทศไทยครับ
เออ
ไม่ไปไหนคะ
อยู่บ้านครับอยู่บ้าน เดี๋ยวดูก่อนว่ามีงาน
เออณเดชน์
หรือเปล่า
เมื่อกี้ย่าเหมือนมีอะไรจะถามไม่รู้ ย่าจะถามว่าจะพาไปไหนอ่ะ
ครับ ไปไหนครับ
ย่าถามว่าจะพาไปไหน
อยากไปไหนครับ
อุ้ยย่าเขาถามมาขนาดนี้แล้วเร็วต้องตอบแล้วล่ะอยากไปไหนครับ ย่าไม่ต้องมองพี่แรงขนาดเนี้ย
พี่บูมพี่บูมไปไหนพี่บูมไปไหนปีใหม่คะไปไหนคะไปกับใครคะ
พี่ก็จะ Honey
อ้าว
B
อ้าว
Family
อ้าวโอเค
เอาเขาถามแล เร็ว
มินอยากบอกว่ามินจะไปไหน
เราต้องรอดูใน Instagram ของคุณย่าว่าจะไปไหน
IG
ว่าเขาอยากไปไหนกัน
ครับ มาทางฝั่งนี้ฮะ
อ่ะ ฝั่งนี้เขาเหมือนจะมี plan แล้ว
ครับคุณน้ำตาลฮะ เมื่อกี้เราคุยกันหลังเวทีนะ
ใช่
เหมือนเขาจะมีไปไหนก็ไม่รู้เนาะ
ใช่ เดคาซามิดา
<laughs> ครับผม สวัสดีฮะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะน้ำตาล
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ทักทายแฟนๆในไลฟ์หน่อยเมื่อกี้ลืมให้แบบทั้งสองสาวทักทายในไลฟ์เลยเนาะ
เออ ใช่
คุณทักทายหน่อย
จ๋า ค่ะ
ทักทายหน่อย
อ๋อค่ะ สวัสดีค่ะแฟนๆช่อง
ทักทายหน่อย
3ทุกคนนะคะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
แล้วปีหน้าแฟนๆจะได้ติดตามคุณเนี่ยในละครเรื่องอะไรกันบ้างคะ
จ๋า ปีหน้าก็มีสามเอ้ยสองเรื่องค่ะสองเรื่องก็จะมีรักได้หรือยังค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้ก็ 90%แล้ว
ค่ะ
ได้ดูต้นปีแน่นอนค่ะ
ค่ะ
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือมือปราบมหาอุดค่ะ ใช่
เป็นแบบว่าแอคชั่นอีกไหม
ใช่แอคชั่นมีพี่เกรทวรินทร์แล้วก็มีเต้ยพงศกรด้วยค่ะ
ค่ะ ก็คือเป็นแนวแบบทั้ง CG ด้วยแล้วก็บูด้วย
ค่ะ ใช่ บูด้วยดราม่าหนักมาก
โอ้ย จริงปะเนี่ย
หนักมากค่ะ ใช่
ต้องรอดู แล้วก็มีกับคุณมาร์คใช่ไหมกับคุณมาร์คอันนั้นก็จะเป็นแนวดราม่า
ค่ะ ใช่ค่ะกับคุณมาร์คอยู่ ก็จะดราม่านิดนึง แต่ว่าก็ยังมีความน่ารักอยู่ เป็นความแบบว่าแบบรักได้หรือยังเหมือนเราเลิกกันไป
ครอบครัวหน่อย
ใช่ มีแนวครอบครัวนิดนึง
ต้องรอติดตามแล้วปีใหม่คุณยังไงเห็นบอกว่าจะชวนเพื่อนสาว
ค่ะ ค่ะ ค่ะยายแจ็คกี้ค่ะ
ชวนคุณแจ็คกี้ไปไหนแอลเหนือ
ไปต่างประเทศค่ะ ก็เลยว่าจะแบบไปเปลี่ยนบรรยากาศแบบหาแฟนให้เพื่อนหนูหน่อย
โอ้ยเขามีอยู่แล้วหรือเปล่า
เออ
มีคนที่เขาชอบอยู่แล้วหรือเปล่าคุณแจ็คกี้อ่ะ
ใช่
ไม่มีตอนนี้คุณ
เมื่อวานไงเมื่อวานนางก็มาแบบว่าเอิงเอยอยู่
เออเมื่อวานเขาดูฟินอยู่นะ
เขาตอนนี้เขาแบบว่าอิสระอยู่คุณแจ็คกี้
อ่าพี่บูมตอนนี้คือเราเดี๋ยวเราจะมีการเริ่มแจก
ใช่ใช่
ใช่
ปฏิทินละ
ถูก
แต่ว่าตอนนี้ผมขอให้คิวหนึ่งที่ได้เข้ามาวันนี้เนี่ยแสดงตัวก่อน
ค่ะ คิวหนึ่งอยู่ไหนคะ
คิวหนึ่งอยู่ไหนครับคิวหนึ่ง
คิวหนึ่งอยู่มุมนู้นนะ
คิวหนึ่ง ลุกขึ้นมาเลยฮะเชิญข้างหน้าเลยครับเพราะว่าเราเนี่ยจะมีของขวัญรางวัลพิเศษที่สำหรับคนที่มารอตั้งแต่เช้า
ลุกต่อคิวมาได้เลยนะ ค่ะ
ตรู่นะฮะ คือเป็นของขวัญจากรายการโหนกระแสของพี่หนุ่มนะครับผม
ค่ะ
เสื้อคือเสื้ออุ้ยพี่
เสื้ออุ๊ย
เสื้ออุ้ยสำหรับคนที่มาคิวแรกนะฮะ ก็ใส่ได้ไหมเนี่ย โอ๊ะต้องถามก่อนว่ามาถึงตั้งแต่กี่โมงฮะ
เช้า
6 โมงเช้าได้คิวแรกนะฮะ
6 โมงเช้า
ถ้าใครอยากได้เสื้ออุ้ยนะฮะพรุ่งนี้ก็มา6 โมงเช้านะครับผม ครับผม ขอบคุณมากนะคร
ขอบคุณนะคะ
ั บ
ขอบคุณนะคะ
ยอดมาก แล้วก็ผมขอเรียกเดี๋ยวคิวหนึ่งรอก่อนแล้วให้เป็นคิวที่2ถึงคิวที่40 ลุกขึ้นมาได้เลยครับ มาเลยจ้า
ใช่ไหม
ปีหน้าละครเรื่องร้อยเล่มเกมออฟฟิศค่ะ
แล้วมีเรื่องอะไรอีกไหมครับ
มีเรื่องเดียวค่ะ เล่นเรื่องเดียว
เล่นกับใครนะฮะ
เล่นกับนนกุลค่ะ
นนกุลด้วยโอ
ใช้่ เป็นน้อง
ก็จะเป็นแนวแบบ comedy หน่อยป่ะ
ชื่อเรื่องเหมือน comedy แต่จริงๆเป็นแบบเชื่อเฉือนในออฟฟิศเป็นเรื่องราวของพนักงานออฟฟิศที่แบบ แข่งแย่งกันอะไรแบบเนี้ยค่ะ
ก็ต้องแบบว่าไปรอดูใช่ไหมปีหน้าเพราะว่าตอนนี้คุณมิ้นเนี่ยเขาแบบหันไปทำธุรกิจ
ใช่
ใช่ไหม
จริงใช่
ปีหน้าจะมีรสชาติอะไรใหม่ๆให้พี่กินอีกบ้าง
ไม่รู้ปีหน้าปีนี้ก็มีมาก่อนค่ะไม่รู้
พี่ชอบมากเลยสตรอเบอรี่ crumble อะไรนั่นน่ะ
ใช่ค่ะก็มีเรื่อยๆตอนนี้ก็เพิ่งออกรสใหม่แบบเฟอร์เรโร
มีแบบเฟอร์เรโร